สวัสดีค่ะ วันนี้รถมือสองราคาหลักหมื่น มีรถคันใหม่มาแนะนำค่ะ คันนี้เป็นรถเก๋งนะคะ ยี่ห้อ Honda ค่ะ รุ่น City นะคะ ปี 2540 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่อง 1,500 หัวฉีดนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นสีรอบคันนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแล้วนะคะ แอร์เย็นนะคะ ระบบไฟครบนะคะ ภายในภายนอกยังสวยอยู่ อันนี้เครื่องค่ะ เครื่องสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีเยิ้มน้ำมัน ขับทางไกลได้สบายเลยค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ ความร้อนปกติ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 43,000 บาทนะคะ สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 083 860 7446 นะคะ คันนี้รถอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ